อ่ะสวัสดีครับ PAi SGM ครับผม ก็วันนี้ก็ มาเดินเล่นนะ ที่ที่ไหนนะ ที่เอ่อบ้านรักไทยนะครับ ก็ ฝนมันตกหนักมากแล้วนะครับ เมื่อกี้ผม หาที่พักเกือบไม่ได้ กว่าจะได้เข้าที่เข้าทางก็มาเดินเล่นแล้วกันเนาะ ก็เงียบมากครับผมก็เป็นช่วงฝนมันตกหนักนะ PAi SGM ก็ เก็บบรรยากาศหน้าฝนมาฝากแล้วกันนะ เราจะเดินลงไปดู แพนะ แพว่าเขาล่องแพล่องน้ำมันมีการล่องหรือเปล่านะครับ ก็เดินเล่นนะเป็นการเดินเล่นเนาะ ก็ PAi SGM ค่อนข้างเงียบครับ ก็เดินมาก็ ฝนตกเนาะฝนตกหนัก อากาศก็ ประมาณนี้ละฝนหน้าฝนเนาะ อากาศมันปิดเราก็เดินมามาชม บรรยากาศของบ้านรักไทยนะ ก็มีนักท่องเที่ยวเบาบางนะครับ เพราะว่า มันเป็นช่วง low season นะ ก็เข้ามาก็ ตอนแรกผม <coughs> เกือบจะไม่ได้ที่พักนะครับหา หายากพอสมควรเพราะว่ามัน หาที่พักมันยาก เพราะว่าเราไม่ได้จองไว้นะ โอ้ยนี่ฟอยก็เดินตาม นะ ก็เดินเล่นแล้วกันนะ ก็ เก็บภาพบรรยากาศ เท่าที่ เก็บมาได้แล้วกันนะ มันอาจจะไม่สวยงามเหมือนหน้า high season นะ ก็ ผมมาครั้งแรกนะ ต้องขออภัยด้วยถ้ากล้องมันสั่นๆหวั่นไหว ผมก็เปิดไฟนะ เดินมา ไม่รู้จะจำทางกลับได้หรือเปล่า มอเตอร์ไซค์ก็ เมื่อกี้มันล้มไปเนาะ ล้มไปกระจกก็แตก ก็เลย เดินมานะไม่อยากเอามอเตอร์ไซค์มานะครับ ก็เดินเข้ามาชมนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะสวยงามมากแค่ไหน แต่ก็เก็บบรรยากาศเท่าที่ได้แล้วกันเนาะ ผมก็กางร่มมาด้วยนะ เปิดไฟกางร่มเดินเข้ามา นักท่องเที่ยวก็ มีบ้างประปรายนะฮะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ที่นี่บ้านรักไทยนะครับ ที่นี่บ้านรักไทยรีสอร์ทก็ เป็นบรรยากาศค่ำคืนแล้วกันเนาะ ก็เข้ามา <coughs> อาจจะมีไฟประดับบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อาจจะเก็บบรรยากาศได้ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่เหมือนเหมือนช่วง high season นะ ฝนตกน้ำก็ไหล ถนนก็ เดินในความระมัดระวังแล้วนะ <laughs> มา ก็ได้เปิดไฟนะใส่กล้องก็เวลาเราเดิน มันก็ น่าจะปลอดภัยอยู่ ไม่รู้จะลง ตรงไหนได้ตรงท่าน้ำมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ไม่น่าจะลงได้นะครับตรงนี้ ขออนุญาต อันนี้เป็น พื้นที่ส่วนบุคคลครับไม่ลงฮะเราก็เดินไปดูที่ตลาดแล้วกันนะครับ ก็ผมก็ออกมาไกลพอสมควรนะ ยี่สิบเกตเฮา ซึ่ง ก็อยากจะดูริมน้ำแต่เขาคงไม่ล่องแล้วฮะล่อง เขา เขาคงไม่ได้ล่องห่วงล่องอะไรแล้วฮะเพราะว่า มันฝนมันตกเนาะก็ได้เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะเท่าที่ได้นะครับก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมมา อ่าไม่ได้ ไม่ได้อะไรนะ อ่าไม่ได้วางแผนนะ ก็เดินมาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ สำหรับ บ้านรักไทยนะ วิถีคนจีนนะ อยู่นานเลยว่ะ <coughs> ขอโทษครับ ถ้าเป็น ที่ปลายก็เป็นบ้านจีน ยูนานสันติชนนะครับ ตรงนี้ไม่รู้เดินลงได้หรือเปล่า เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลหรือเปล่า ถ้าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลผมไม่ลงไปนะ ก็ มันอาจจะทำให้ ไม่สนุกนะไม่สบายใจเลยเนี่ย ทุกที่ก็มีเครื่องปั่นไฟครับ สำหรับใช้ใน ในกิจการนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรม หรืออะไรนะครับก็ ตรงนี้ขึ้นไปไม่ได้นะครับเป็นที่ส่วนบุคคลผมไม่เข้าไปนะ ตอนแรกผมจะมาพักตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย อะไรภาษาอะไรเนี่ยสงวนสิทธิ์เฉพาะลูกค้าเท่านั้นอย่างเงี้ย ก็ เนี่ยห้องเนี้ยแต่มัน น่าจะพันหรือพันสองครับ ห้องนี้นะ คือห้องริมน้ำครับบรรยากาศดีมากเลย แต่ผมไม่ ไม่ไปนะผมจะเดินไปดูตลาดแล้วกันก็เท่าที่ได้เนาะบรรยากาศเนาะมืดมืดค่ำๆนี่แหละ ผมว่าได้ฟิลดี <laughs> หรือเปล่า มันก็น่าจะมีที่ให้เดินลงแหละนะ อันนี้ก็น่าจะเป็น โรงแรมไหม ลงไปได้ไหม ขอดูแป๊บหนึ่ง เขาให้ลงไหม รักไทยเกสต์เฮาส์ ลงไปดูได้ไหม ก็น่าจะลงไปดูได้นะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศ ขออนุญาตนะครับ น่าจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลไหม ไม่น่าจะใช่นะเขาลงแพกัน ก็มาเก็บบรรยากาศแล้วกันนะ เดี๋ยวลองมากัดนะ ก็ ปึ๊บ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 โอ้ ตลาดน่าจะปิดแล้ว นั่นนะนะฮะ โอ้ ก็ได้ประมาณนี้แหละประมาณหนึ่งนะ
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยแม่ฮ่องสอน
ฝนมันตกนะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่มีสักเท่าไหร่ ก็เราก็ลงมาดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็ฝั่งนู้นเป็นตลาดนะ ก็ฝั่งนู้นขึ้นไปเป็นที่พักนะครับก็ มีการประดับไฟตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วนะ ก็เก็บบรรยากาศเท่าที่ได้แล้วกันเนาะ PAi SGM นะครับ ฝนมันตกนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ช่วงเบาตาบางบางตาเลยทีเดียว แต่ขออนุญาตเก็บบรรยากาศตรงนี้ก่อนฝนตกนะฮะ เออ ชะชะชะ ก็ประมาณนี้แหละครับก็ไม่มีแพร่องแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตลาดกันเนาะ ก็เก็บบรรยากาศเท่าที่ได้แล้วกันนะ ไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็พอ ประมาณนะ
ถนนคนเดินไปไป walking street แบบที่ไม่ไทยฟูดมีเรื่องเล่าให้เรียนรู้ พนอตนอไทยแลนด์ขับรถตามแนวเขาไปตามทางโค้งวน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 
นะฮะ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละนะครับ ฝนมันตกครับผมฝนมันตกนักท่องเที่ยวก็ไม่มี ก็การประดับไฟก็น้อยลงนะ ตอนเช้ามาโอ้สวยงามมากเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นตลาดนู้นนะครับ เดินไปเล่นนะครับไปเราดูได้ชมชมวิวประมาณนี้แหละนะ ก็สวยเท่าที่ได้ มัน เขาเรียกอะไรนะ มันได้แค่นี้นะ ไม่รู้จะว่าไง
ถนนทางคดเคี้ยวเลี้ยวล้อพุ่งตามใจเราที่ชวนเฝ้า ชวนฝันชวน
เออ
แม่ฮ่องสอนลูกตะแม่ฮ่องสอนลูกโกแอนมูฟลุยไปด้วยกัน ป่าไม้ดอยสูงชันภูเขาเคลือบสายหมอกไหลสูงใหญ่นั้นวิวทิวทัศน์ชันสดสวยตรึงอุรา
ไปเราเดินไปตลาดกันครับ ขอบคุณครับผม ก็เห็นน้องๆเขาเดินลงมาตรงนี้ก็น่าจะเดินมาแต่เป็นเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะ ก็เมื่อกี้ขอขออนุญาตเขาแล้ว ฝนมันตกครับ เมื่อกี้ตกหนักมากเลยหนักจนแบบผมเปียกหมดอ่ะ คือมานี่คือ ท่านที่มาดึกๆนี้ ถนนมันค่อนข้างแคบนะครับ ตอนขึ้นมานะ ถนนมันนี่ค่อนข้างแคบมาก แล้วก็ชัน แคบชันนะ เขาเรียกว่าเป็น ถนนไม่มีไม่มี ไม่มีขอบข้างอ่ะ แล้วก็ชันมาก ขนาดรถมอเตอร์ไซค์นะ ผมขึ้นมาเกียร์หนึ่งอ่ะ แล้วลงก็ต้องเกียร์หนึ่ง สัมภาระก็เยอะแยะเยอะแยะพอสมควร แต่ถ้าเจอฝนตอนที่ผมขึ้นมาโอ้แย่น่าจะแย่ แต่ผมเจอแค่ปล่อยๆเนาะ มันก็ ประมาณนั้นนะ ที่พักเยอะครับแต่ว่า ส่วนมากจะติดเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ ถ้าเราไม่ได้จองนะครับ ก็ มันก็มีหลายราคาตั้งแต่ ไล่ไปทั้งถูกสุดห้าร้อยถึงพันสองนะ ของผมพักห้าร้อยนะ ผมแบบ ผมไม่เอาแบบ ไม่เอาแบบจริงจัง <laughs> อันนี้ก็สวยนะ ผมไม่เอาแบบจริงจังนะครับผมเอาแบบผมพออยู่ได้นะ ห้องนี้ก็ น่าจะแพงพอสมควรนะ เพราะว่ามันติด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 ตลาดนะ เห็นไหมฮะ ก็ จีนยูนานนะ นะ ก็พอได้ชมนะ ผมก็เก็บบรรยากาศเท่าที่ได้แล้วกันนะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะ ก็ ศิลปะวัฒนธรรมก็เป็นแบบจีนจีนยูนานนะ นานแสดงนานไม่นานก็ไม่รู้ แต่ร้านค้าก็เริ่มปิดแล้วนะครับตอนนี้สองทุ่มครึ่ง เนาะ ผมเดินมาเล่นเดินมาเล่นมาดูไฟประดับ เล็กๆน้อยๆก็เก็บบรรยากาศ ช่วงหัวค่ำช่วงดึกมาให้ชมนะ มันอาจจะไม่ได้ ตื่นตื่นตาตื่นใจ ช่วงมันเราก็มาดูอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ก่อนจะกลับนะเพราะว่า ตรงนี้เป็นพื้นที่เขาทำขึ้นมา เป็นพื้นที่ใช้สอยนะครับข้างอ่างน้ำมันเหมือนอยู่ในเวนิสเลยอะ ประมาณนั้นนะถ้ามีเรือล่องนะ มีเรือแต่โคมล่องไปล่องมาก็น่า มันฝนมันตกนักท่องเที่ยวไม่มีนะ ก็เลย ดูสภาพประมาณนี้นะ ก็ผมก็ <laughs> เก็บบรรยากาศเท่าที่ได้แล้วกันร้านก็เริ่มปิดแล้วร้านรวงก็เริ่มปิดแล้วครับ ปกติมันจะคึกคืนนะครับถ้ามันเป็นช่วงหน้า high season เนาะแต่นี้ฝนมันตกนะผมก็ต้องกางร่มมาด้วยนะครับ ดูมืดๆนี่แหละ ถ้าใครถ้าใครติดตามผมก็ เฮ้ยทำไมมันมืดจังอ่ะก็ได้ประมาณนี้นะ ก็ ผมไม่รู้จะว่าไงนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ เราจะไปฝั่งนู้น เดี๋ยวบรรยากาศตรงนี้นะสวยๆเลย ก็ผมเดินมาจากที่พักก็ประมาณตอนนี้สิบสองนาทีนะ โอ้โห ร้านร้านรวงก็เริ่มจะปิดแล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับ คือ ไม่รู้จะว่าไงนะ แสงไฟก็ สวยงามนะถ้าใครจองไว้ก็ มีเจ้าหน้าที่ไปรับ นะมี เขาเรียกว่าพนักงานของร้านไปรับเนาะ เอามาช่วงดึกๆแล้วกันนะช่วงนี้เขาเริ่มปิดร้านแล้ว เข้ามาก็ เหมือนเมืองจีนเลย แต่ไฟ ไฟเขาน่าจะจำกัดนะ ห้องพักข้างบนนี้น่าจะเป็นแบบ ไฮไฮอะ ราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยนะ ผม ก็คือมันน่าจะเป็นจุดที่มันสวยงามที่สุดนะ แต่เราอยู่แบบ ไม่ต้องอะไรมากนะเราอยู่แบบ อะไร ทะทะอะไรนะ สมถะเขาว่า ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ผมอาจจะไป ช่วงเช้าอาจจะเก็บบรรยากาศช่วงเช้าๆให้ชมนะ ก็คงจะสวยแน่เราจะไปภูคนกันนะ ภูคนนะแล้วก็ลองจะเข้าไปดู บรรยากาศอันนี้ก็ไม่เป็นไรผมเก็บได้แค่นี้ก็ได้แค่นี้แหละนะ ก็เขายังประดับไฟอยู่เขายังไม่ปิดนะถ้าร้านปิดไฟก็คงจะดับด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะเป็นศาลาสุกี้นะครับ ก็อาหารผมไม่กินนะเมื่อกี้ผมอิ่มแล้ว กินอิ่มเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็เดินชมแล้วกันนะ ตามสไตล์ก็ไม่ว่ากัน ความสุขของคนแต่ไม่เหมือนกันนะ เมื่อกี้ผมมามาถามคุณลุงตรงที่ล่องแพนู่นนะ ก็เราก็ได้ชมบรรยากาศ ลุงก็มาตั้ง ตั้งเต็นท์หรือเปล่าหรือว่าตั้ง ตั้งโต๊ะนะ เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆก็พอสมควรนะ อันนี้ก็สวยสวยงามอยู่พอสมควรนะ เมื่อกี้ผมมาจอดถามคุณลุงตรงนี้คุณลุงตั้งโต๊ะอยู่ตรงนี้มีการล่องแพนะ ล่องแพลงกะลงน้ำ ก็ มันไม่มีนักท่องเที่ยวนะปกติแพนี้มันก็จะพายไป เหมือนเหมือนเรือสำเภาอ่ะแจวไปแจวไปนะ อันนี้ฝั่งโน้นฝั่งนู้นที่ผมพักอยู่นะ ไฟเล็กๆนู่นนะที่ผมพักนะครับผมเดินอ้อมมาเมื่อกี้ผมขออนุญาตลงตรงนี้ ก็ โอเค ประมาณนี้นะครับ PAi SGM เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บคลิปสั้นๆมาฝากแล้วกันนะ ก็ความสวยงามก็ประมาณนี้ ก็ขอทุกท่านมีความสุขครับเดินทางไปไหนก็มีน้ำใจซึ่งกันและกันเนาะ ขับรถอย่าประมาทนะครับอากาศอย่าตกนะครับ ค่อยๆไปนะขอทุกท่านถึงจุดหมายมาเที่ยวปายก็อย่าลืม บ้านรักไทยพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันใหม่นะครับ ช่วงเช้าเช้าเช้าไม่รู้ผมจะตื่นทันไหมนะถ้ามันมีหมอกสวยๆด้านหลังนู่นผมก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ชม นะโอเค ก่อนจากลากันก็ขอให้เพื่อนมีความสุขสวัสดีครับ
พนอตนอไตแลนด์ขับรถตามแนวเขาไปตามทางโค้งวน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  ขับมอเตอร์ไซค์ขับขี่ปลอดภัยท่องดูทิวทัศน์ภูเขาไตรปนปอดออกเบอร์มาแต่ไม่ห้องซ้อนลูกพักรู้ Move Move to the happy mind.